สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ดี พาเพื่อนๆมาชมบอนสี นิดนึงอะค่ะหลายกี่วันแล้วประมาณ 2-3 วันแล้วไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดู ไม่ได้มาอัปเดตบอนสีสวยๆให้เพื่อนทุกคนดูนะคะ พอดีวันนี้ มีบอนสีอยู่ต้นหนึ่งค่ะ อยากให้เพื่อนๆดูเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมว่ามันมีต้นไหนที่ว่าสะดุดตาที่สุด แต่ก็สะดุดทุกต้นนะคะ เพราะว่ามันสวยทุกต้น แต่ว่าต้นนี้ค่ะ นี่อยากจะให้ ทุกคนได้ดูนะคะ ต้นนี้ คือดีได้มาใน ดีเลี้ยงมาตั้งแต่รู้ไหม นี่ทุกคนรู้ไหมดีได้มาตั้งแต่เนี้ย ใบเนี้ยค่ะ ใบเล็กอันเนี้ย เลี้ยงมาตอนนั้นซื้อเขามาเขาบอกว่าเป็นไก่แก้วตาเสือนะคะ คือเราเนี่ยเป็นคนชอบที่ว่าชอบสะสมบอน เกี่ยวกับตระกูลไก่เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ได้หลายต้นแล้วเหมือนกัน แล้วก็ต้นนี้เขาบอกเขาขายตอนนั้นใบเดียวนะคะ ใบเดียวจี๊ดจี๊ดใบขนาดเนี้ยเขาบอกไก่แก้วตาเสือเราก็ชอบแหละ เห็นไก่เห็นตระกูลไก่ก็ชอบ เห็นไม่ได้ยิ่งคือชอบที่ว่าจะซื้อต้นเล็กๆอะค่ะ ต้นเล็กๆค่อยมาเลี้ยงเอาดูการเติบโตดูพัฒนาการของเขา แล้วก็เนี่ยเลี้ยงมาดีเลี้ยงมาต้นนี้นะน่าจะ ไม่ต่ำกว่า4 เดือนแล้วค่ะ นี่ โตขึ้นมานะคะ เขาน่าจะไม่ใช่ไก่ <laughs> เพราะไปเห็นแล้วว่าไก่แก้วตาเสือเนี่ยเขาไม่ใช่แบบนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะ ให้ทุกคนดู นี่ เดี๋ยวเอาออกมาก็ได้ นี่ แต่เป็นบอนที่ว่าแบบเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย มันเป็นสีเหลืองนะคะ เหลือง เดี๋ยว จะให้ทุกคนดู อุ้ย นี่ มันเป็นบอนที่ว่าแบบ พื้นใบเหลือง เดี๋ยวมันย้อนแสงยังไงมองไม่ค่อยชัด ให้ทุกคนดูนะคะ เป็นบอนที่ว่าถึงว่าจะไม่ใช่ไก่นะคะ แต่ว่า ดีชอบมาก นี่ จะเป็นสีเหลืองนะคะ พื้นใบของเขาเหลือง เหลืองแล้วก็ ก้านใบเนี่ยจะออกแบบ คล้ำๆอะค่ะ คล้ำๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมี เม็ดสีแดงนะคะ ตัดกันมากเลย ตัดกันแบบ กับ ตัดกับตัวใบอะค่ะ ใบจะเป็นสีเหลือง เห็นชัดไหมอะคะนี่ เราไม่รู้ว่าจะเป็น เหลืองอะไรบางคนเขาบอก มีบางคนเคย ถ่ายให้ เพื่อนในกลุ่มดูแล้วก็เขาบอกว่าเป็นไก่ ไม่ใช่เขาบอกว่าเป็นเหลืองมณีรัตน์แต่ดีก็ยังไม่แน่ใจค่ะว่าเป็นตัวไหนแต่ตอนได้มาในชื่อ ไก่แก้วตาเสือแต่มันน่าจะไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่าไก่แก้วตาเสือเนี่ย ดีไปดูมาแล้วมันจะคนลักษณะกัน มันจะคนละแบบกับตัวนี้ค่ะ แต่ว่าถึงว่าไม่ใช่ไก่แก้วตาเสือแต่ดีก็ชอบมากค่ะเพราะว่ามันเป็นแบบ เห็นไหมคะตัวอื่นๆเนี่ย บอนตัวอื่น จะเขียวในตู้เห็นไหมคะจะเขียวหมดเลยแต่ตัวนี้เป็นบอนเหลืองแบบเหลืองเหลืองสวยอะค่ะเหลืองแบบ คิดว่าเดี๋ยวให้เขาโตสักหน่อยจะทำจำนวนแยกไว้เยอะๆเลยค่ะชอบนะคะมันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนกับว่าแบบพื้นสีเหลืองแล้วก็เอาอะไรไปแต้มแต้มแต้มสีแต้มแต้มอะค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้เดี๋ยวต้องหากันต่อไปว่าเขาชื่ออะไรบอนต้นนี้ นะแต่ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ไก่แก้วตาเสือแล้วค่ะสวยมากเนี่ยค่ะ พาทุกคนมาดูนะคะแล้วก็ ตอนนี้ บอนที่ว่าดีจะ แบ่งได้เนี่ยตอนนี้มันมีไม่เยอะอะค่ะพอดีมี พี่ๆถามมาว่า มีบอนต้นไหนที่พอแบ่งได้บ้าง มีอันนี้จะพามาดูก่อนนะคะอันนี้คือแม่ของเขา เขาจะชื่อว่า เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆบอนต้นนี้เป็นบอน โบราณนะคะ บอน ชื่อว่า นาลายแปลงอะค่ะได้มาในชื่อนาลายแปลงนานแล้วล่ะค่ะเขายุบหัวไปเขาเพิ่งโผล่มานะคะแม่เนี่ยต้นแม่ จะเป็นไม้ที่ว่าแบบ ที่เด่นชัดๆเลยนะคะของต้นนี้เนี่ยที่คือเราเห็นด้วยตาสัมผัสเลยเนี่ยคือที่ก้านใบของเขาเนี่ยเขาจะมีแบบ สะพานหน้าแล้วก็สะพานหลังอะค่ะเนี่ยค่ะ มันจะเป็นขีดเห็นไหมคะเพื่อนๆที่ก้านใบก้านเขาจะเป็นสีแบบออกเขียวๆนะคะ แล้วก็จะมีทุกใบทุกก้านเลยนะคะก็จะมีแบบสะพานหน้า แล้วก็ข้างหลังเป็นขีดดำตรง ที่ก้านใบทุกก้านเลยค่ะแล้วก็พื้นใบ จะออก กัดสีเป็นสีแดงนะคะถ้าเขา ได้สีได้แสงเต็มที่เนี่ย แล้วก็ดีจะดูตามที่ว่าลักษณะที่เห็นนะคะ แล้วก็จะมีบางใบเนี่ยเขาจะมีเหมือนมีหูด้วยอะค่ะ ทุกคนก็จะมีเหมือนมีหู แล้วก็ใบรูปใบก็โตแล้วก็ขอบใบเส้นใบเนี่ยก็จะเป็นสีเขียว ตัวนี้ นาลายแปลงนะคะ เป็นไม้โบราณอีกต้นหนึ่งอะค่ะ ที่ นักสะสมเขามีกันนะคะ มันจะคล้ายกับ ถ้ามอง อีกทีเนี่ยมันจะคล้ายกับมหาเทพอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ มันคนละตัวกับมหาเทพ เพราะว่าตัวนี้ มันจะมีจุดเด่นของเขาก็คือเนี่ยค่ะ สะพานหน้าสะพานหลังที่ก้านใบนะคะ นี่นาลายแปลง นาลายแปลงนี่มีแบ่งนะคะ มีต้น เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ ว่าต้นที่ว่าแบ่งได้ นี่ค่ะ นาลายแปลง จะมีต้นลูกนะคะ ถ้าใครสนใจอยากสะสมไม้โบราณนะคะ ต้นนี้นาลายแปลงดีมีอยู่ นาลายแปลง จะมีอยู่4ต้น แบ่งเพื่อนๆนะคะ แบ่งได้4ต้น ต้นนี้450รวมส่งค่ะ เพื่อนๆนาลายแปลง ถ้าใครสนใจนะคะ ไม้จะมีประมาณมี1 2 3 4 5 6 ประมาณ 5 ถึง 6 ใบอะค่ะ นี่ถ้าใครอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ ไม่รู้ว่าภาพมันจะชัดไหม เนี่ยค่ะ เขาจะเริ่มเหมือนที่ ตรงที่ก้านใบเนี่ยค่ะ ถึงว่าเล็กๆเขาก็มี เห็นสะพานชัดแล้วอะค่ะ ที่ก้านใบ นี่ถ้าใครสนใจนาลายแปลงนะคะ ก็ต้นขนาดนั้นนะคะ450รวมส่ง มีอยู่1 2 3 4 4ต้นนะคะ ที่แบ่งได้ แล้วก็ จะมีเพื่อน ที่ถามกันเข้ามาต้น ม้าสีหมก นี่ต้นนี้ม้าสีหมก ถ้าใครสนใจม้าสีหมกต้นนี้นะคะ นี่อยู่กระถางที่4นิ้วนะคะ ต้นนี้ ดีรวมค่าส่งคิดไป400นะคะ เพื่อนๆ มันจะมีค่าส่งอ่ะ ที่จริงค่าส่งอ่ะ ปกติเขาจะ60 บาท แต่ดีรวมไปให้เลยนะคะ รวมเนี่ย ก็คิดว่าเป็นค่าต้นไม้แต่300กว่าบาท ค่าโหค่าแพ็คค่าอะไรบ้างค่ะ เนี่ยค่ะ400รวมค่าส่งนะคะ ไอ้ ม้าสีหมกต้นนี้เป็นไม้แยกโหน่นะคะ นี่ แล้วก็ แล้วก็จะมี มันจะเป็นตัวที่ว่า เนี่ยค่ะ จะเป็นตัว ถ้า เพื่อนๆเคยเห็นไอ้ เสนคำเมนนะคะที่สวนที่มันเป็นบอนป้ายอะค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้จะเป็นลูกของเสนคำเมนนะคะเสนคำเมนที่ว่าผ่าเห็นไหมคะมันจะ ติดป้ายมานิดนึง แต่มันก็ไม่ชัดอะค่ะใบต่อไปมันจะออกเป็นแบบ มันจะออก เป็นแดงอะค่ะเขาเรียกว่าถ้ามันจะ ออกแดงแบบนี้มันไม่มีป้ายเนี่ยเขาจะ มันจะแผง แล้วเขาจะเรียกว่า เสนจุบเมืองเมนค่ะนี่ต้นนี้ ผ่าจากเสนคำเมนแต่ว่ากลายมาเป็นเสนจุบเมืองเมนนะคะบอนในตับนี้มันจะไม่ค่อยนิ่งอะค่ะอุ้ยไหนมัน นี่ปรับเสียงไม่ค่อยถูก แต่ว่าต้นนี้นะคะเสนจุบเมืองเมนนี่ต้นนี้ถ้าใครอยากได้นะคะเอาไปสะสมนะคะเป็นไม้ที่ผ่ามาจากเสนคำเมน ต้นนี้ก็450รวมส่งนะคะ มีอยู่ ไอ้ตัวนี้ มีแบ่งอยู่แค่ต้นเดียวอะค่ะเพราะว่าต้นอื่นดีคิดว่าจะเก็บไว้ทำพันธุ์ นี่ แล้วก็ถ้าต้นอื่น มันจะมี จะมีจำพวก ง้าวกวนอูแล้วก็ฮองเฮาแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาดูพอดีดีไม่ได้พาไปที่ตู้นู้นค่ะตู้ทางด้านนู้น แค่จะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีเหลืองที่ว่า ได้มาในชื่อไก่แก้วตาเสือแต่มันไม่ใช่ค่ะแต่มันสวยค่ะสวยถ้าใครยังไม่เคยเห็นบอนสีเหลืองนะคะเนี่ยค่ะ สวยมากจริงๆอะค่ะ แล้วก็ตัวนี้นาลายแปลงนะคะ นี่ ถ้าใครสนใจ ตัวไหนหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับ ต้นไหนว่ามีไหมอะไรอย่างนี้ก็ถามเข้ามาได้นะคะบางต้นเนี่ยมันจะมีแบบไม้เล็กถ้าคนเลี้ยงไม้เล็กได้มันก็พอมีอยู่ค่ะแต่ถ้าบางต้นมันก็ ยังไม่มีแบ่งนะคะ ถ้าบางต้นก็พอแบ่งได้แบบนี้ค่ะ นี่ถ้าใครสนใจก็ ลองโทรสอบถามเข้ามาดูนะคะ เบอร์ของดีเนี่ย เบอร์ที่สวนที่ใช้อยู่ประจำก็ 0937253482 นะคะ ถ้าใคร เล่นไลน์เล่นอะไรก็เพิ่มไลน์เบอร์นี้ เพิ่มเบอร์นี้ได้เลยค่ะ มันจะขึ้นไลน์อยู่ แล้วก็ ถ้าเป็นเฟซนะคะ ที่เฟซของที่ใช้อยู่ คือจะเป็นเฟซส่วนตัวที่ใช้ ถ้ามันเป็นเพจของสวนรวมพันไม้เนี่ย ตอนนี้ดีเข้าเพจไม่ค่อยได้อะค่ะ แล้วก็มันจะเป็นเฟซส่วนตัวที่ใช้อยู่ประจำก็เฟซชื่อวันดีนวลเนียมนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อนๆ WANDEE NUANNIAM นะคะ ค้นหาเฟซชื่อนี้นะคะ แล้วก็มันจะ ขึ้น เนี่ยค่ะ มันจะคือเราจะสามารถติดต่อกันทางข้อความหรือว่าติดตามในเฟซในอะไรหน้าเฟซหน้าอะไรได้นะคะ เพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ นี่พามาดูบอนสีเหลืองสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ